อัวได้แต่นอนมองดูหรือทำเรื่องชั่วๆ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกหรือจะต้องรับกรรมที่ก่อเอาไว้
เดินเนี่ยจะเดินไม่ไหว คิดเหรอว่านางจูกับนางหลาเนี่ยมันจะทำอะไรฉันได้ โอ้โห ไปจัดการพวกมัน โอ้โหไปจัดการกับพวกมันช้าทำไม หรือว่าจะให้มาเรียกตำรวจมาจับเรา ไป
อย่าลืมนับฉันไปสิ ตัวเฮีย
ไอ้เล้ง นี่ หรือไม่เป็นไรเหรอ
อย่าคิดว่าวางแผนเป็นอยู่ฝ่ายเดียวนะ
นางหง
ที่ชีวิตฉันพังก็เพราะป้าอิ่มกับตัวเฮีย ฉันขอลุกขึ้นมาสู้บ้างก็แล้วกัน
หงเร็วๆสิ
ยายังไม่ได้ที่เลยตัวเฮียเดี๋ยวมันไม่ได้ผล
ถ้าเกิดว่าป้าจูกับหลามาเห็นน่ะแผนก็ตายหมดพอดี
จริงด้วยงั้นตัวเฮียรีบไปดักป้าจูกับหลาไว้ก่อนถ้าเกิดสองคนนั้นมาเนี่ยรีบมาบอกหงหงจะได้มีเวลาเก็บของทัน เอาเฮียไปสิเดี๋ยวสองคนนั้นมาก็แย่กันพอดีหรอก
เออเร็วๆนะ
ฉันสลับเอายาถอนพิษใส่ในกาแทนยาพิษ เผื่อว่ามันจะมีอะไรผิดพลาด
แกกล้าได้ยังไงมาหักหลังฉันให้นางหง ถ้าแกคิดนะว่าคนอย่างฉันจะกลัวพวกแก
มา
ปล่อยฉันอยู่นี่ ปล่อยปล่อยปล่อย อาม่า
อาม่า
เท่าแก่เนี้ย
อาม่า อาม่ายังไม่ตาย
BUGABOOINTER